ประเภทตำต้อง คันแม่นบ้านเฮากับ ยอดผักขะแยงพี่น้อง จ่ากวางว่าหลังเลิกงานสิครับ มึงทงพ่อแม่พ่อหยังก็ว่าหลังเลิกงานดิพี่น้องครับ หลังจากกวางเลิกงานพี่น้อง <laughs> ช่วงแลงๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางชาแนลนะครับ ช่วงแลงๆทุกๆมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาตำหัวหอยเชอรี่นะครับ มาฝากพี่น้อง ยาวใส่กันครับ ข้าวปุ้นนะครับ ข้าวปุ้นเนาะ ตำซั่วใส่กันนะครับ เดือดๆพี่น้อง นี่ หัวหอยเชอรี่ เน้นๆเลยครับพี่น้อง <laughs> นั่น โอ้ คัก มาแกล้มกับผักแว่นแหน่ แกล้มกับผักขะแยงแหน่ ผักสลัดแหน่ แล้วกะหมากแตง มาพี่น้อง คือเก่าครับ ยาวพี่น้อง ยับเข้ามา ตำหัวหอยเชอรี่ ผักขะแยงขะน้ำ ประเภทตำต้อง คันแม่นบ้านเฮากับ ยอดผักขะแยงพี่น้อง ผักแว่นเนาะ ข้าวปุ้นถืกน้ำแล้วมันขาดครับพี่น้อง คือครับพี่น้องคือ แรงๆเนาะพี่น้อง จ่ากวางว่าหลังเลิกงานสิครับ ลุงทงพ่อแม่พ่อหยังก็ว่าหลังเลิกงานดิพี่น้องครับ หลังจากกวางเลิกงานพี่น้อง <laughs> ช่วงแรงๆครับ ที่มาก็มีตามนั่นแหละครับ อยู่ในค่ายเนาะพี่น้อง คันบ่ได้ไปไสก็ข้าสิเฮ็ดหยังพี่น้องเลิกงานแล้ว บ้านจ่ากวางก็บ่ได้อยู่นครนายกครับ สิกลับยโสก็ไกลไกลครับพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาฝากพี่น้องนี่แหละครับแซ่บๆนำกันกับจ่ากวางทุกๆมื้อเนาะพี่น้อง <laughs> รสชาติครับ เนึบๆกรอบๆครับ งำเรื่องนึบกรอบๆบ่เหนียวปานใดครับ อันนี้เขาเอิ้นผักแว่นใหญ่มั้งพี่น้อง เพิ่นน่าสิปลูกเลี้ยงไว้ครับ ขายครับไม่ซื้อเพิ่นครับ <laughs> หอมหอมครับพี่น้องผักกระยัง ใส่ต้มกบ ก็สิคักกันนะ ต้มกบ บ่ต้องเอาตัวใหญ่ครับ ตัวพอดี สัก2 นิ้วพอดี เอาบักเขือเทศก่อน ข้าวปุ้นนะเนาะพี่น้อง แก้เผ็ด ปึ๊บ ไข่เติบบัดนี้ โอ้ แซ่บพี่น้องครับ ตำหัวหอยเชอรี่นะครับ ใส่กันกับข้าวปุ้นนะครับ เผ็ดเนี่ยนะครับ ผักกะแยงหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ สลัดเนี่ย ผักแว่นใบใหญ่ๆเนาะ แซ่บนำกันกับจ่ากวางทุกๆมื้อนะครับ พี่น้องครับ ตอนสุดท้ายของคลิปเว้าคือเก่าครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเข้าป่าเข้าดงมาอีกแล้วครับ คันได้ โอกาสนะครับ ก็สิได้มาบรรยากาศดีๆจังซี่แหละครับ มีแต่ป่านะครับ แถวจ่ากวางอยู่มีแต่ป่าเนาะ ช่วงแลงๆทุกๆมื้อ พบพ้อกับจ่ากวางชาแนลนะครับ คือเก่าพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จังสิบ่พลาดทุกๆคลิปนะครับ พบพ้อกันใหม่กับจ่ากวางชาแนลนะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับ สวัสดีครับ
แสวงหาหนทาง ตะวันร้อนโพลับลง นกน้อยบินกลับรังด้วยดวงใจ อาดุลลูก เปรียบแม่ฉันที่เฝ้าคอย